สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันนี้ Day ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่คือวิธีการพัฒนาตัวเองสำหรับผู้ชายอย่างเราที่ง่ายที่สุดใช้เงินน้อยที่สุด และเติบโตเร็วที่สุดครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ หนึ่งสองเก้า แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยไม่ได้โพสต์นะ ขออภัยนะครับ พอดีเมื่อวานนี่เป็นวันพระใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นวันอาสาฬหบูชาด้วยนะครับ ก็เป็นวันสำคัญนะครับในศาสนาของผมนะครับ ก็เลยถือโอกาสเนาะปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปเรียกว่าเป็นอาสาสมัครเนาะช่วยงานบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เลยพูดตรงๆเนาะ ก็เลยไม่ได้มีเวลานะครับ แต่ว่าก็ คิดถึงทุกคนมากนะครับ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆที่อยู่ใน No Fap Challenge Community มากนะครับ คือ อันนี้ขออนุญาตแชร์ฟังนิดนึงแล้วก่อนจะเข้าเรื่องก็คือ ตอนนี้ในคอมมูเนี่ย คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยเป็น host ของคอมมูเนาะ ก็คือเป็นเป็นเจ้าของห้องเนาะ แต่ผมอ่ะจะไม่ได้ไป force อะไรในคอมมูเท่าไหร่นะครับ โอเคแหละ มีการไกด์มีการอะไรบ้างว่าในนั้นเราจะอยู่กันยังไงนะ เราจะผลักดันกันแบบไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะผมเตรียมนะอะไรดีๆเนี่ยไว้ให้คนในคอมมูเยอะมากนะครับ แต่ทีเนี้ยพอ community มัน run ไปเนาะ ซึ่งบอกตรงว่ามัน run ไปในทิศทางที่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะ เป็นทิศทางที่ผมไม่คิดนะครับว่ามันจะไปถึงจุดนั้นได้เนาะ จุดนั้นคืออะไรนะ จุดที่ทุกคนในคอมมูนะครับช่วยกันผลักดัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลิกติดหนังโป๊แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบองค์รวมนะครับ ไม่ว่าการสร้างธุรกิจสร้างชีวิตพัฒนานิสัย เรื่องการจีบผู้หญิง เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ผม happy มากๆเนาะที่ คอมมูเนี่ยมันกำลังเติบโตไปใน way ที่มันสมควรนะครับ ทุกครั้งที่ผมเปิดเข้าไปในคอมมูเนี่ยผมจะรู้สึกว่าได้พลังเสมอเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆในคอมมูหลายคนนะครับ ก็น่าจะได้พลังเหมือนกันเนาะ ใครที่อยู่ในคอมมูนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าในคอมมูเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ happy ไหม ชอบไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเตรียมอะไรหลายอย่างมากนะครับ ให้กับคนในคอมมูเนาะ ล่าสุดเนี่ยก็ช่วยกันเลือกแล้วนะครับว่า ปกของ planner เนี่ยจะเอาหน้าตาแบบไหนดีนะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็พูดไปในทิศทางเดียวกันเนาะว่าหน้าตาของ planner ที่ควรจะเป็นเนี่ยน่าจะแบบไหนนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยก็น่าจะได้ให้พวกเราเนาะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า planner ที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไง แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เพิ่ง เขียนบทความเนาะถึงบุคคลสำคัญเนาะก็คือถึงเพื่อนๆในคอมมูเสร็จไปนะครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ส่งให้ พร้อมกับตัว planner เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าคอมมูนะก็เชิญชวนจริงๆนะเชิญชวนจริงๆนะ ค่าเข้าเนี่ยแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะก็คือ Pre-Order Planner นะคุณได้ Planner ด้วย แล้วคุณก็ได้เข้า Community ด้วยนะครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยวันนี้เนี่ยคือ สิ่งที่ผมชวนคุยวันนี้เนาะเป็นเนื้อหาบทความที่ผมเพิ่ง พิมพ์เสร็จเมื่อกี้เลยนะสดๆร้อนๆเลยแล้วผมรู้สึกว่า คือไม่ได้กำลังจะบอกว่าตัวเองเขียนดีแต่ผมแค่กำลังรู้สึกว่า mood tone แล้วก็อารมณ์ที่ผมสื่อออกไปผ่านบทความเนี้ย น่าสนใจแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนฟังนะครับซึ่งบทความนี้ผมพูดถึงวิธีการพัฒนาตัวเองเนาะของผู้ชายอย่างเราที่ง่ายเร็วแล้วก็ใช้เงินน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่านักขายมือโปรนะครับใช่ครับผมกำลังพูดถึงหนังสือเขียนขายนะครับก็ไม่สื่อไม่ใช่หนังสือเขียนขายต้องบอกต้องบอกว่าเป็นหนังสือสอนทักษะการขาย นะเป็นหนังสือในตำนานนะครับที่นักขายนะระดับ top top เนาะของประเทศหรือว่าของโลกเนี่ยจะแนะนำนะเป็นหนึ่งในไม่กี่เล่มเนาะที่หนังสือระดับ top เนี่ยจะแนะนำให้กับลูกศิษย์หรือให้กับคนที่เรียกว่าเป็นรุ่นน้องได้ได้อ่านนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนักขายมือโปรนะครับ Tested Selling นะครับเสียงย่างเนื้อนะครับแล้วก็อีกหลายๆเล่มนะครับผมเนี่ยมีโอกาสดีมากๆเนาะที่มีโอกาสได้อ่าน ทั้ง Tested Selling นะครับทั้งนักขายมือโปรแล้วก็เสียงย่างเนื้อนะครับและหนึ่งในหนังสือที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็คือนักขายมือโปรนะครับเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการขายก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่าน แล้วคุณได้เรียนรู้มันจริงๆนะมันกำลังพูดถึงเส้นทางการพัฒนาชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ถังแตกนะไม่มีที่ไปเลยต้องไปลงเอยด้วยการเป็นนักขายแบบ door to door นะครับแล้วชีวิตเขาก็กำลังจะพังเพราะว่าถ้าเขายังไม่มียอดขายเข้ามานะชีวิตเขาพังแน่นอนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผม ได้ฟังครั้งแรกเนาะจาก ปรมาจารย์ด้านการตลาดท่านหนึ่งของโลกนะครับเขาบอกว่าเขาพูดถึง Honey Bee นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะสรุปคร่าวๆก็คือผึ้งเนี่ยมันไม่รู้ตัวหรอกว่าการที่มันออกไปเก็บเกสรทุกวันเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ให้กับโลกขนาดไหน นะครับเช่นกันนะ บางทีเราไม่รู้จริงๆเนาะว่าการกระทำเล็กๆของเราเนี่ยมันสร้างเอฟเฟกต์ขนาดไหนให้กับโลกใบนี้นะครับผู้เขียนเนาะแฟรงค์เบเจอร์นะเขาไม่รู้จริงๆเลยนะว่าวันที่เขาเอาชนะความกลัวความเศร้าความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าความกระจอกในใจของเขาได้เขาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมากมายบนโลกใบนี้นะซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แฟรงค์เบเจอร์เนาะผู้เขียนหนังสือนักขายมือโปรเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นวิธีการที่เขาใช้ในการเพิ่มยอดเอ่อเพิ่มรายได้ให้ตัวเองทันทีเนาะสามเท่านะเกือบเกือบสามเท่านะครับในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับมันเป็นวิธีการที่ทำให้เขาเปลี่ยนจากนักเบสบอลกระจอกกลายเป็นนักเบสบอลดาวรุ่งนะครับมันทำให้เขาเปลี่ยนจากนักขายที่ไม่เคยมียอดขายแล้วก็กำลังจะโดนไล่ออกในอีกไม่กี่เดือนให้กลายเป็นนักขายระดับท็อปของอเมริกาได้นะ สิ่งนั้นนะเทคนิคนั้นเทคนิคเดียวนะเปลี่ยนชีวิตจากคนกระจอกนะผู้ชายกระจอกคนหนึ่งให้กลายเป็นผู้ชายที่เป็นผู้นำนะและสร้างผู้นำให้กับโลกใบนี้นะหนังสือของเขาเนี่ยสร้างผู้นำแล้วก็เป็นเหมือนกับไกด์เดินทางให้กับเจ้าของกิจการแล้วก็ผู้นำหลายคนในในโลกใบนี้นะครับ เทคนิคนั้นเนาะเทคนิคที่สำคัญที่สุดที่แฟรงค์เบเจอร์เขียนเอาไว้ในบทที่หนึ่งของหนังสือของเขาและเป็นเทคนิคที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายคนบนโลกใบนี้คือความกระตือรือร้นครับ แฟรงค์เบเจอร์บอกว่าถ้าวันนี้เนาะคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจำเป็นจะต้องตื่นเช้าขึ้นมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นลุกจากเตียงด้วยความกระตือรือร้น คุยกับผู้คนรอบตัวด้วยความกระตือรือร้นใส่ความกระตือรือร้นเข้าไปในทุกทุกอย่างในชีวิตของคุณนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้ทุกๆการกระทำของคุณมันมีพลังงานนะครับ ผมบอกเลยว่า ทุกครั้งที่ผมเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้เนาะ นักขายมือโปรมันทำให้ผมได้พลังสุดๆเลยเพราะผมรู้สึกเลยว่าผมกำลังได้รับพลังจากนักขายที่หนึ่งในนักขายที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะแชร์เรื่องราวนี้ให้กับคุณฟังนะครับก็คือ หลายปีก่อนหน้านี้นะผมเคยมีโอกาสได้เข้าคลาสคลาสหนึ่งนะมีคลาสนี้ชื่อว่า Create Your Dream Income นะก็คือ สร้างรายได้ในแบบที่คุณต้องการนะวิธีสร้างรายได้ในแบบวิธีสร้างรายได้ในฝันเนาะที่คุณต้องการนะ คนที่สอนเนี่ยชื่อว่าเทรนเนอร์โรมี่นะโรมี่เนี่ยเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากๆของไทยคนหนึ่งนะแต่ว่า คุณอาจจะไม่รู้จักเนาะเพราะว่าเขาดังในหมู่แวดวงนักธุรกิจนะครับ โรมี่เนี่ยบอกว่า สิ่งที่ขวางกั้นคุณนะระยะทางนะระยะห่างระหว่างตัวคุณปัจจุบันกับตัวคุณในอนาคตที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าระยะห่างระหว่างคุณกับความสำเร็จห่างกันแค่ไหน โรมี่บอกว่าห่างกันแค่หูซ้ายถึงหูขวา หมายความว่าไงครับโรมี่บอกว่าในหัวของคนเราเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งอยู่ครับที่เรียกว่า little voice นะ little voice คือเสียงเล็กๆลบๆนะที่จะคอยดึงเราเนี่ยให้ตกต่ำลงเสมอนะเวลาคุณอยากจะทำอะไรเนาะแล้วมีเสียงในหัวบอกว่าทำไม่ได้หรอก นะเป็นไปไม่ได้ มึงทำไม่ได้มึงไม่มีความสามารถโอ้โหแม่งยากว่ะ ไอเสียงเล็กๆลบๆพวกนี้แหละนะครับที่มันจะคอยฉุดรั้งชีวิตคุณนะครับซึ่งวิธีการเดียวเนี่ยที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับคือ คุณต้องบริหารจัดการและเอาชนะเสียงเล็กๆลบๆในหัวเหล่านี้ให้ได้ นะครับ ขอพักเรื่องเอ่อ little voice หรือว่าเสียงลบๆในหัวไว้ก่อนนะครับ กลับมาที่พลังงานแล้วก็ความกระตือรือร้นนะครับ ผมจะบอกงี้ครับว่าก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือเอ่อเรียกว่า สร้างความฝัน หรือว่า สร้างเป้าหมายที่คุณต้องการให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องต่อสู้กับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรคภายนอกและอุปสรรคภายในนะอุปสรรคภายนอกเนี่ยไม่เท่าไหร่แค่ช่างแม่งมันนะเจอปัญหาเข้ามาก็ช่างแม่งให้ได้นะครับฝึกสมาธิช่วยได้นะเขียน journal ช่วยได้เขียน planner ช่วยได้นะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มอ่า community ช่วยได้นะ วิธีรับมือกับของข้างนอกเนี่ยอะไรข้างนอกเนี่ยมันง่ายมากนะแต่สิ่งที่ขวางกั้นคุณจริงๆนะคืออุปสรรคภายใน นะครับพวกความขี้เกียจนะนิสัยสันดานแย่ๆนิสัยสันดานเสียๆที่ที่มันหมักหมมมานานหลายปีเนี่ยไอ้สิ่งนี้ต่างหากนะที่มันขัดขวางคุณไม่ให้คุณไปถึงความสำเร็จ นักการตลาดท่านหนึ่งเนาะเคยสอนผมว่านิสัยขออนุญาตใช้คำพูดที่เขาพูดเขาพูดกับผมเลยนะนิสัยที่พามึงมาถึงทุกวันนี้ได้ ไม่สามารถพามึงไปถึงวันที่มึงต้องการได้ ถ้ามึงต้องการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จขึ้น ถ้ามึงต้องการเป็นคนที่จะดีขึ้นเป็นผู้นำมากขึ้นเจ๋งขึ้นดีขึ้นรวยขึ้น นิสัยที่พามึงมาถึงจุดนี้ของชีวิตซึ่งเป็นจุดที่มึงไม่ชอบไม่พอใจและอยากออกจากจุดนี้เนี่ย มึงไม่สามารถใช้นิสัยเก่าได้มึงต้องสร้างนิสัยใหม่และวิธีการเอาชนะนิสัยเก่าและสร้างนิสัยใหม่ คุณต้องใช้พลังงานที่สูงมาก สูงมากถึงขนาดที่ว่าถ้าคุณเหี่ยวแม้แต่นิดเดียวอ่ะชีวิตคุณจะถอยหลังเลยเพราะอะไรครับกลับมาที่เรื่องเดิมกับ Little Voice มันจะพาคุณให้ถดถอยอยู่เสมอเสียงเล็กๆลบๆในหัวของคุณมันจะทำลายชีวิตคุณเสมอเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ที่คุณจะต้องใส่ความกระตือรือร้นใส่พลังงานเข้าไป ในทุก action ทุกการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับต้องใส่พลังงานเข้าไปสูงๆใส่พลังงานเข้าไปเยอะๆย้ำอีกทีนะผมแค่ให้ใส่พลังงานไม่ใช่ความก้าวร้าวเมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งเนาะที่เคยเข้าใจผิดว่าพลังงานสูงคือการเสียงดัง คือการก้าวร้าวคือการนั่นแหละคือการทำตัวไม่ดี ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับพลังงานสูงส่วนพลังงานสูงก้าวร้าวส่วนก้าวร้าวหมาไม่แดกส่วนหมาไม่แดก พลังงานสูงอ่ะ คุณ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณไปเจอคนสำเร็จสักคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆเก็บตัวไม่พูดอะไรแต่ถ้าคุณมีโอกาสได้นั่งคุยกับเขาสักหนึ่งชั่วโมง คุณจะรับรู้ถึงพลังงานที่สูงมากที่ออกมาจากตัวเขาต่อให้เขาแทบไม่พูดอะไรเลยก็ตาม นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าใส่ความกระตือรือร้นและพลังงานเข้าไปในทุกการกระทำของชีวิต สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมาทางแววตาสะท้อนออกมาทางคำพูดสะท้อนออกมาทางการกระทำเนาะเพราะฉะนั้น นะถ้าวันนี้อยากประสบความสำเร็จจงทำทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นเหมือนที่หนังสือนักขายมือโปรได้สอนเอาไว้ หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนผมเนาะจากผู้ชายถังแตกให้กลายเป็นคนที่สร้างรายได้ได้ทันทีนะได้ทันทีนะ เจ็ดหมื่น บาทหลังจากที่อ่านบทนี้จบนะบทที่เกี่ยวข้องกับความกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นผมแนะนำจริงๆเนาะถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองนะสามารถเริ่มต้นได้ในหนังสือเล่มนี้เนาะหนังสือของแฟรงค์เบเจอร์นะครับ นักขายมือโปรนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะผม happy มากเลยที่เขียนบทความเมื่อกี้ขึ้นมานะก็เดี๋ยว เดี๋ยวอีกอ่าน่าจะวันนี้แหละนะวันนี้แหละอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคุณจะน่าน่าจะได้อ่านบทความนี้เนาะทางชุมชนบอร์ดชุมชนของ YouTube ของผมนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครเนาะที่รู้สึกว่าอยากจะลุยกับผมแล้วก็เพื่อนๆใน community นะอยากจะมาลุยกันนะอยากให้ผมเนี่ยเรียกว่าช่วยผลักดันอยากให้เพื่อนๆใน community ช่วยผลักดันให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นให้คุณ เรียกว่าเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะครับ เรามาลุยกันใน community ครับ วิธีเข้า community ง่ายมากครับ แค่สั่ง pre-order นะครับ e ว่าขออภัยครับ แค่สั่ง pre-order planner ของผมนะที่ชื่อว่า No Fap Challenge Planner นะ หลังจากที่คุณชำระเงินนะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ นี่เป็น planner แบบ prototype แบบ pre-order นะจำนวน ยี่สิบเอ็ด วัน ใช่ครับ มันคือ planner ยี่สิบเอ็ด วัน แต่ผมการันตีครับว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย ถ้าคุณทำตามทุกอย่างใน planner ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน และดีไม่ดีคุณจะเลิกติดหนังโป๊ได้ง่ายและเร็วขึ้นเยอะครับ เพราะ planner นี้ออกแบบมาเพื่อให้คุณเลิกติดหนังโป๊ได้ครับ ถ้าคุณต้องการนะอยากจะสนใจสั่งซื้อนะสนใจ Pre-order Planner นะก็ทักมาที่ Line นะครับหรือว่า Facebook ของผมเนาะในลิงก์ที่ผมให้ไว้ใน description เนี่ยทักมาแล้วบอกผมว่าสนใจเข้าคอมมูพิมพ์ตามนี้เลยนะ สนใจเข้าคอมมูผมจะรู้ทันทีว่าคุณอยากจะเข้า community หลังจากชำระเงิน สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับ ผมจะส่งเทียบเชิญเข้า community ให้แล้วเรามาลุยกันใน community ครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ